กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ ฝาก Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกคนเลยครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับผม เหรียญที่ไม่ใช่เหรียญนะครับแบงค์ที่นักสะสมเขารับซื้อนี่ 40,000 บาทนี่ก็คือไม่ใช่ราคา 40,000 บาทนะครับผม ตัวอักษรด้านหลังคำว่า 40,000 บาทนะครับผมถ้าคนที่ไม่รู้ตะสีตะสานี่คิดว่าแบงค์20รับซื้อ 40,000 บาท ไม่ใช่นะครับผม ก็จะมีแบบ แบงค์20รุ่นแรกกับรุ่นปกตินะครับผม อาจจะมีราคาอาจจะเกินหน้าธนบัตรก็ได้ครับแต่ว่า บางคนเขารับซื้อ ขนาดแบบราคาแบบต่ำๆเลยสองอะไรนะพันกว่าถึง 2,000 ว่างั้นนะฮะ ผมเห็นช่องใหญ่ๆแล้วก็นักสะสมบางช่องเขารับซื้อนะครับผม ด้านหลังคำว่า 40,000 บาทนะครับไม่ใช่ราคา 40,000 บาทนะครับผม ถ้าใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมก็ถ้าเกิดว่าดูๆแล้วก็ ต้องใช้ <laughs> ดูๆด้วยนะครับผมก็จะพูดอะไรมากมายก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทั้งหลายเขาจะหมั่นไส้เอานะครับผม ก็ไอ้แบงค์20ไอ้รุ่นเก่าแบบนี้อาจจะราคาประมาณ100กว่าบาทเต็มที่ก็200นะฮะไม่ถึงนะครับ 2,000 กว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ถึงนะฮะ ไอ้แบงค์รุ่นเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย20 บาทอาจจะถึงบางอันก็ถึงนะฮะ บางอย่างก็ถึงบางอย่างก็ไม่ได้ถึงนะ ราคาไม่ถึงหลักพันแค่หลักร้อยนะครับผมท่านผู้ชม ผมก็อาจจะแนะนำท่านผู้ชมได้ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้อาจารย์อะไรมากมายนะฮะ ผมเป็นนักสะสมมือใหม่นะครับผม พอดี ผมเก็บเหรียญเก่าๆแบงก์เก่าๆไว้แบบ เกือบเป็น10 ปีแล้วครับเพราะว่าผมเพิ่งจะมาเรียนรู้ทำ YouTube ได้ประมาณ 7-8 เดือนเองครับผมก็พยายามศึกษานะฮะ แต่ว่าผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็จะไม่ปั่นกระแสนะครับ ผมก็จะมาบอกตามที่เขารับซื้อกันนะฮะว่ารับซื้อกันจริงไหมนะครับผม เหรียญราคาเท่านี้แบงค์ราคาเท่านี้รับซื้อกันจริงไหมนะครับ สำหรับผมว่าไม่ถึงนะครับแต่สำหรับท่านผู้ชม ว่าถึงไม่ถึงก็แล้วแต่ ความคิดใครความคิดมันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่องผมเป็นมือใหม่นะครับผม ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะฮะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ผมต้องถ่ายคลิปอีกแล้วก็ต้องมาตัดต่ออีกนะฮะ ถ้าสำหรับใครที่มีความรู้มากกว่าผมก็ถ้าไม่ชอบก็กดข้ามไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวกลัวคนดูจะไม่ชอบนะครับ สามารถกดข้ามไปก่อนได้นะฮะ ส่วนคลิปไหนที่ผมไม่ค่อยได้พูดนี่แสดงว่าผมถ่ายคลิปประมาณดึกๆแล้วนะครับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดดังนะครับเพราะว่าเขานอนกันอยู่นะฮะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม เราไปดูคลิปกันต่อเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับผมกลัวพูดผิดนะครับผม ก็เอาประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นเขารับซื้อกันนะช่องใหญ่ๆเขารับซื้อกันนะฮะประมาณนั้นนะฮะ ก็ราคาได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมดูเอานะครับผม บางอย่างก็เชื่อได้บางอย่างก็เชื่อไม่ได้นะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้ว่าใครนะครับ คนที่เขามีหน้าร้านก็ เขารับซื้อกันจริงนะครับผมแต่ผมไม่ได้มีหน้าร้านนะฮะ อันนี้ผมพูดถึง AI ทั้งหลายนะครับผม รับซื้อเหรียญ10 บาทแสนกว่าบาท รับซื้อแบงค์20 2-3 แสนโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เขาได้ตรงที่ว่าเขาพูดเก่งไงฮะแต่ผมมาพูดไม่เก่งแต่ช่องผมอาจจะพูดตรงหน่อยนะฮะ แล้วก็ถ่ายเหรียญก็บางช่องก็หมุนไปหมุนมา ได้ตรงที่ว่าพูดเก่งอย่างเดียวไงฮะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยพูดนะผมเอาแบบเน้นถ่ายอย่างเดียวนะฮะ บางคนเขาถ่ายแบบ5 นาทีเหรียญแค่เหรียญเดียวกลับไปกลับมาเขาก็ทำได้นะครับผม แต่ผมอาจจะบางคลิปผมก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับเพราะว่ามันดึกนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ